กราบสวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับเราช่อง Design Family ช่วง diybydad นะครับ วันนี้นะครับคุณพ่อก็ จะมาทำชั้นวาง จอคอมพิวเตอร์ใหม่นะครับ ซึ่งของเดิมมันทำไว้ไม่เรียบร้อย มันทำแค่ชั่วคราวนะครับ ซึ่งขอบอกเลยว่าตอนนี้โต๊ะรกมาก นี่คือโต๊ะทำงานของคุณพ่อนะครับ เดี๋ยวจะคลีนให้สะอาดโดยการที่เราจะทำชั้นวางตรงนี้ใหม่ โดยที่มีเกลิ้นชักเพื่อจะได้ใส่ของตอนนี้อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะครับ เต็มโต๊ะไปหมดเลย รกมากครับ ตอนนี้ขอบอก นะ โต๊ะรกมากจริงๆดู อะไรก็ไม่รู้นี่มีทั้งไมค์มีทั้งแว่นตาโทรศัพท์เก่าสมัยก่อน พี ซี ที โอ้ลูกเอามาเล่นนะครับ โอ้ดูรกฐานเถินแว่นหักแล้ว อะไรก็ไม่รู้ครับ เต็มไปหมดกระดงกระดาษโน้ตอะไรไม่รู้ เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวคุณว่าจะแก้ตรงนี้ใหม่ปลื้มให้มันสวยงามเลยนะ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันนะครับ ส่วนแบบนะ เดี๋ยวคุณพ่อจะทิ้งไว้ที่ลิงก์ข้างใต้ก็เข้าไปดาวน์โหลดกัน แล้วก็ยังคงอีกเช่นเคยคือใครโต๊ะใหญ่แค่ไหนก็ไปทำตามไซส์ขยับเอาเองนะครับ แต่อันนี้เป็นไซส์ standard ของคุณพ่อนะ เกิดเพื่อนๆก็ลองเอาไปชมกันแล้วกันว่ามันทำออกมาแล้วจะเป็นยังไงหน้าตาออกมาจะสวยขนาดไหนนะครับ แล้วก็ออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะ วันนี้คุณพ่อจะมาทำตรงนี้ใหม่แบบมีเกะลิ้นชักดึงได้เพื่อจะได้เก็บของให้เยอะขึ้นนะครับ เนี่ยครับรกไปหมดเลยนี่ขนาดมีชั้นวางอยู่ด้านข้างแล้วนะ ก็ยังรกในชั้นวางเดี๋ยวอันนี้ก็อาจจะแก้ใหม่ด้วย เดี๋ยวไว้เป็นคลิปหน้ากันละกัน ขอบคุณที่เข้ามารับชมและทักทายกันนะเอ่อโพสต์กระทู้มาเนี่ยนะครับ สอบถามข้อมูลราคาในการซื้อสินค้าตรงไหนอะไรไงร้านไหนช่วยแนะนำมา หรือเราแนะนำให้ทางเพื่อนๆนะครับ ก็ขอบคุณที่ทักทายกันเข้ามาแล้วกด Subscribe ให้เราเพื่อเป็นกำลังใจนะ ท่านใดที่แวะเข้ามาชมแล้วยังไม่กด Subscribe ก็อย่าลืมกด Sub และอย่าลืมกดกระดิ่ง อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะ เพื่อจะได้ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ และเป็นกำลังใจให้กับเราช่อง Design Family ช่วง diybydad นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เราจะทำไอ้ชั้นเนี้ยใหม่ ไอ้ตัวเนี้ยเดี๋ยวคุณพ่อก็จะเอาไปใช้อีกเครื่องหนึ่งนะครับตัวนี้ก็ มันก็ยังใช้ได้ดีอยู่ เพียงแต่ว่า ช่วงข้างใต้มันไม่มีเกะไม่มีอะไร เดี๋ยวเราจะไปแก้ไขปรับปรุงแบบไป เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยว่าทำไงบ้าง ไปตัดไม้ทำอะไรกันเลย โอเค เราก็ตัดไม้กันเสร็จแล้วนะ ก็คืออันนี้ตัวโต๊ะก่อน เดี๋ยวเกะเราไปตัดอีกรอบหนึ่งนะ เพราะตอนนี้เราเราจะได้รู้ขนาดก่อนว่าเกะมันประมาณเท่าไหร่ แต่ว่าในแบบมันก็เขียนไว้แล้วแหละ แต่บางทีเดี๋ยวเผื่อเราผิดพลาดเราตัดตอนเราทำเสร็จอีกเที่ยวก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ ก็จะมี สิบเอ็ดจุดห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ชิ้น แล้วก็ สิบสี่ ก็เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ชิ้นนะครับ แล้วก็ เก้าสิบ เซน อันนี้จะเป็น top ด้านบนก็คือ สอง ชิ้นนะครับ เป็น top โต๊ะที่วางโต๊ะคอมเราอะที่วางจอคอมเรานะ ก็จะใช้ตัวเนี้ย ต่อเข้าไปอย่างนี้ ลักษณะอย่างนี้ นะสามท่อนแบ่งกลาง นะ ลักษณะนี้ ก็จะได้ ความยาวของตรงนี้ก็คือ เก้าสิบ เซนเนี่ยเราก็แบ่งครึ่งเนี่ยแล้วเราก็เอา สิบสี่ เอ่อเอา สิบเอ็ดจุดห้า เนี่ยมาต่อ ระหว่างกลางแบบนี้เนี่ย นะครับก็คือตรงนี้คือ ยี่สิบ เซนหน้ากว้างของตรงนี้คือ ยี่สิบ เซน เดี๋ยวเราไปประกอบพร้อมกันนะครับเราก็จะประกอบขาก่อนแล้วก็ค่อยประกอบ top นะขาเราก็ใช้ สิบเอ็ดจุดห้า หนึ่งชิ้นแล้วก็ใช้ สิบสี่ สองข้างเป็นลักษณะนี้ เป็นขาของโต๊ะคอมมันเป็นลักษณะนี้ นะครับก็คือสามชุด ต่อสามชุดนะครับ นี่ต่อสามชุด แบบนี้สามชุด ก็คือซ้ายซ้ายขวาหลัง ประกบกันสามชุด นี่แบบนี้ ก็คืออันนี้ขาด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็อันนี้คือขาตรงกลางทั้งหมดสามชุด ก็จะได้เป็นโต๊ะแล้วแล้วเดี๋ยวเราก็มาตัดเกะส่วน top โต๊ะเดี๋ยวจะใช้เป็นพลาสสูตรสามมิลมาปิดหน้าเลยนะเพราะว่าคุณพ่อไม่มีไม้สามมิล นะครับ โอเคเราก็ได้แล้วก็คือได้เกะแล้วนะครับแล้วก็เป็นไม้แผ่นสามมิล เออใช่ไหมประมาณสี่มิลได้มั้ง แล้วก็ ก็ไม้โครงอีกสองอันนะครับ ด้านข้างก็อีกสองชิ้น อ่าอันนี้ในไซส์เกะของคุณพ่อก็จะอยู่ที่ สิบสี่ สิบสี่เซนกับ สี่สิบสองจุดห้า นะครับก็ได้เป็นเกะแบบนี้ลักษณะนี้ อ่าถามว่าเกะนี้ทำไมไม่ทำให้มันใหญ่ไปเลยคือจริงๆแล้วคุณพ่อจะทำแค่เหมือนแบบใส่ว่างปากกาดินสอหรืออุปกรณ์อื่นๆที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ไว้บนนี้ช่องเล็กๆนี้นะครับ ส่วนด้านใต้เดี๋ยวพอเราติดไปแล้วเนี่ยส่วนด้านใต้เนี่ย เราก็อาจจะวางคีย์บอร์ดนะหรืออุปกรณ์อื่นๆเพื่อหลบเวลาเราทำงานอื่นที่เราไม่ใช้คอมพิวเตอร์นะครับเราไม่ได้ใช้คีย์บอร์ดจะได้ไม่เกะกะพื้นที่ อันนี้ก็เป็นไม้คิวนะที่เขาไว้ทำ ติดอะไรพวกนี้นะครับ ก็คุณพ่อก็ตัดออกมาเป็นสองอันนะครับ ก็ติดซ้ายขวาเพื่อเป็นที่วางเกะนะ เดี๋ยวก็ยิงปืนลมเข้าไปนะครับ ก็จะได้เป็นลักษณะนี้ เดี๋ยวคุณพ่อทำให้ดู ให้เป็นลักษณะนี้ ก็จะติดไว้ลักษณะนี้นะครับ เกะก็เปิดขึ้น
Come on, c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 ome on.
โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะก็จะได้แกะประมาณนี้ เดี๋ยวก็ติดที่จับนะ
Come on, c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 ome on. Come on, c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 ome on.
เนี่ยพอใส่ที่จับมือจับนะ ตอนแรกว่าจะใส่แบบนี้ก็ไม่เอาแล้ว มันดูไม่เนียน อันนี้ดูเป็นงานไม้มากกว่า อันนี้คือมันเลื่อนไปเลื่อนมาเพราะว่าไม่มีจอ มาจอมันกดไว้มันจะหนัก
Come on, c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 ome on. Come on, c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 ome on. Come on, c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 ome on.
โอเค ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็เหลือปิดฝาบนนะ แต่เดี๋ยวคุณพ่อเนี่ยจะทำการปิดฝาบนด้วยการไม่ยิงตะปูแล้วนะครับ แล้วใช้น็อตเกลียวปล่อยที่เป็นตัวเล็กนะครับ ทำไมถึงใช้เป็นน็อตเกลียวปล่อย เพราะว่าเผื่อเราจะ maintenance หรือซ่อมแซมมัน เราก็จะได้เปิดฝาได้ แต่ถ้าเรายิงปิดเลยเนี่ย คือเราไม่สามารถแกะมันออกมาได้นะครับ ถ้าเราแกะก็คือฝาบนมันจะเสีย ก็เลยจะใช้เป็นน็อตเกลียวปล่อยยิงกับบนแผ่นนี้นะครับก็คือแผ่นนี้ที่คุณพ่อเตรียมไว้ แต่คุณพ่อเตรียมไว้นะ ก็คือใช้แผ่นพาสวูด คุณพ่อไม่มีแผ่นสามมิลนะ ก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้ ยิงเสร็จแล้วเดี๋ยวก็เอาคัตเตอร์กรีดตัดได้เลยนะ เพราะว่าแผ่นนี้มัน มันง่ายนะครับ ส่วนเดี๋ยวไอ้เลอะๆเนี่ยเดี๋ยวเอาผ้าชุบน้ำเช็ดก็หายละนะครับ แล้วเราอาจจะติดผิวหรือเราไม่ติดก็ได้แล้วแต่นะครับ ก็ตอนนี้ก็ประมาณนี้ก็ได้เกะแล้ว แล้วก็เติมชั้นวางของไปหนึ่งชั้น เพื่อจะได้วางของได้นะครับ โอเคนะเดี๋ยวคุณพ่อก็ตอนนี้ก็เย็บไปก่อน เพื่อจะได้รู้ตำแหน่งจะตัด แผ่นพลาสสูตรก่อนนะ เพราะว่าแผ่นพลาสสูตรตอนนี้มัน มันยาว
Tell me what you are going through. Tell me what you are gonna do. Tell me what you are going through. Tell me what you are gonna do.
โอเคก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือได้โต๊ะวางจอคอมตัวใหม่เรียบร้อยทำความสะอาดเลยเรียบร้อยแล้วอ่ะก็ติดติ๊กกงติ๊กเกอร์ไปถ้าเกิดคนมีวัสดุที่จะปิด top โต๊ะนะครับมาอันนี้คุณพ่อก็ที่บอกว่าขันน็อตไว้ก็เพราะว่าเผื่อจะ maintenance นะก็เปิดฝาได้อะไรได้ คือถ้าเรายิงอัดตายเนี่ยเวลาจะซ่อมแซมอะไรก็ไม่ได้นะ เพราะว่าคุณพ่อจะเผื่อแค่ว่าอนาคตเดี๋ยวจะทำไฟติดไว้ข้างใต้นี่นะทำไฟเวลาเราเปิดเกะงานเนี่ยจะได้มีไฟส่องสว่างนะมีไฟส่องตรงนี้นะทำสวิตช์เปิดปิดอะไรก็ว่ากันไปนะนะตอนนี้ก็คือประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปย้ายมุมโต๊ะทำงานดีกว่าที่เราให้ดูตอนต้นนะ มันรกมากไม่ใช่รกธรรมดาโคตรรกเลย เพราะว่าโต๊ะทำงานคุณพ่อที่ขอบอกเลยว่าทำงานทั้งงานคอมพิวเตอร์ทั้งงาน อะไรไม่รู้สเปะสปะไปหมดเลย ชอบงานไม้ชอบงานอะไรพวกงาน diy นะแล้วก็อยากถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้ ได้เอาไปลองทำกันเอาเองสำหรับคนที่แบบรักงาน diy และอยู่บ้านไม่มีอะไรทำอยากหากิจกรรมทำอะไรเงี้ยจะได้เพลิดเพลินนะนะก็เลยแบบก็เลยนำเสนอคลิปตัวนี้ขึ้นมาให้นะครับ แล้วก็ โต๊ะของคุณพ่อเลยก็เลยไม่เคยมีความสะอาดเลยก็เลยแบบอ่ะเดี๋ยววันนี้ทำให้ดูใหม่ แล้วคลิปที่เคยพูดคลิปนี้ไว้เนี่ยว่าโต๊ะมันรกเนี่ยคือพูดไว้ตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ย้ายบ้านเลยว่าแบบโต๊ะแม่งโคตรรกเลย รกอยู่อย่างนั้นอะจนแบบว่าตอนนี้ก็ทำคลิปนี้ให้แล้วว่าเดี๋ยวมันจะไม่รกแล้วอะไรเงี้ยไปเดี๋ยวเราไปเก็บโต๊ะทำงานกันดีกว่าว่ามันรกขนาดไหน วันนี้โต๊ะมันรกมากเลยดูเดี๋ยวดูตั้งแต่มุมนี้กวาดไปเลยมันรกมากเลยเนี่ยจอคอมตื้อตื้อตื้อจนถึงมุมนู้นเลย รกมากเลย เดี๋ยวเราจะไปเก็บโต๊ะกันให้สะอาดกับเอาชั้นวางใหม่มาวางแทนที่นะดูดิ มีทั้งแว่นดำทั้งอุปกรณ์ทั้งน็อตทั้งอะไรไม่รู้สัพเพเหระดู ไม้ ใช้ไม้ ไวเลสวางโอ้อะไรกันไม่รู้สายเธอเต็มไปหมดเลยคือ ทำเยอะแล้วก็คิดนู่นคิดนี่แล้วก็หยิบอะไรได้ก็วางวางวางไว้ก่อนเลยรกไปหมดเลยเต็มไปหมดเลย นะคุณพ่อทำงานเกี่ยวกับสายออกแบบนะคือเต็มไปหมดเลย โอเคไปเดี๋ยวเราไปเก็บโต๊ะพร้อมกันแล้วเราเคลียร์ให้หมดเลย จะได้ไม่รก โอเค อันนี้คุณพ่อก็ได้ทำการเอาตัวเก่าออกไปแล้วนะ อันนี้ก็ทำความสะอาดโต๊ะสักนิดหนึ่งก่อน เพราะว่า นานแล้ว มันมีแต่ฝุ่น
Tell me what you are going through. Tell me what you are gonna do. Tell me what you are going through. Tell me what you are gonna do.
ตามนี้เลยครับ สวยงามมากครับ นี่คุณพ่อก็ถูกใจมากนะ แล้วก็สูงสำหรับสายตาที่คุณพ่อต้องการพอดีครับ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราทางช่อง designfamily ช่วง diybydad นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ ฮะ ใครที่ผ่านแวะเข้ามาเบิร์นเพลินกดเข้ามาเจอ หรือหลงเข้ามาดูก็ดีนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ คลิปนี้ไปก่อนครับ ฮะ ครอบครัวน่ารักเราแบบไปก่อนครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ สวยถูกใจไหมครับ โต๊ะสะอาดมากเลยนะ เดี๋ยวคลิปหน้าไปทำคลิปตรงนี้ให้นะ เออ ไปแล้ว บ๊ายบาย